Everybody, the dolphin playing the middle show. โลมาตรงไปยังห่วงครับถ้าทำได้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงค่ะ ตีดีดีดีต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 ีมาแล้วครับช่วยด้วย โอ้มาต่อที่พระเอกสุดหล่อของเราบิสเอชาชูรุโช ดีดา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  ลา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  มาแล้วครับ1 บวก 1เป็น2ครับ ชาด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 า สองห่วงโชว์สุดๆไปเลยค่ะ กระโดด 3 2 1 โอ้2 บวกข้างในเต็มแล้วนะคะ ขอโทษนะคะ ข้างในที่นั่งเต็มแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่เรามีตัวกั้นขาวแดงไว้ เพื่อจะบอกว่าข้างในเต็มแล้วค่ะ ปฏิบัติตามพรกฉุกเฉินนะคะ เว้นระยะห่างไม่นั่งสีแดงค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็จะไปเซิร์งกัน ขออภัยในความไม่สะดวกที่เราต้องปฏิบัติตามในช่วง New Normal ตรงนี้ จริงๆแล้วนั่งได้ 700-800 คน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องขอความร่วมมือ และอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ เดี๋ยวชมรอบต่อไปได้อีกค่ะ จองบัตรครั้งเดียวเที่ยวได้ทั้งวันค่ะ จีดีจีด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 ิวดิวดิวดีดี
เออ เอาเฮ็ดดีจ้ะ
ชาดาวดาดาดีดับตาดีดาดีดาวชาดาวดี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  ลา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  เซิร์งแรกหันษา ต่อมามีเซิร์งประยุกต์โชว์ จะใช้ครีบแทนมือ ลูกบอลแทนลูกโลมา Everybody come to see the dolphins turn again. They will turn over their bodies and use their fins instead of hands. ท่านใดที่มาถึงใหม่จะนำหางบัตรไปใช้ส่วนลดที่ร้านไซคาเฟ่ร้านอาหารท้องนาทีก่อนก็ได้นะคะ ไปก่อนจองที่นั่งอย่าลืมลานไซนะคะ อย่าลืมที่ขนำหอยกลางน้ำค่ะ สวยมากนั่งสบายส่วนตัวด้วยค่ะ ตีดิจีดิจีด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 ิวดิวดิวดีดิวลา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 ชาดาชาดาชาดา ชาดาดาดาตาดาดาชาดาชาดาชาดาดา ดาดาดีดาดีดา ชาเอชาเอชาเอ ขอบคุณค่ะ แล้วเราไปเดินโชว์กัน โลมาเป็นแมมมอนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วก็คลอดลูกเป็นตัว วันนี้บอกว่า พวกเราโลมาไทยจะขอเดินโชว์สักหน่อย